สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ ไหนใครยังเชื่ออยู่ว่าอัปเดตนี้นะครับหาแอมเบอร์ยากขึ้นยกมือขึ้น จริงๆแล้วอ่ะมันหาง่ายขึ้นด้วยนะครับจะบอกให้มันหาได้เยอะกว่าเมื่อก่อนด้วยนะครับอ่ะ ยิงแม่งดิเอาไม่โดนไม่โดนไม่โดนแหมจะยิงหมาป่าโชว์ซะหน่อยอดยิงเลย ไม่เป็นไรไม่ยิงแล้ว <laughs> จะบอกว่าแต่ก่อนใช่ป่ะเราหาแอมเบอร์กันยังไงเราก็คือ การที่เราจะดูโฆษณาทุกๆ15นาทีโดยการที่เราจะเปลี่ยนเวลาใช่ไหมเปลี่ยนเวลาล่วงหน้านะครับเพื่อไปดูล่วงหน้าแล้วก็รับแอมเบอร์มาครั้งละ2แอมเบอร์นะครับ1ชั่วโมงอ่ะก็จะได้ประมาณ8แอมเบอร์ใช่ป่ะ แต่ครั้งนี้นะครับผมมันไม่ใช่เว้ยคือใน1ชั่วโมงอ่ะเรามีโอกาสได้มากกว่า8แอมเบอร์นะครับพี่ว่าอย่างน้อยอ่ะต้องได้สัก20อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะเดี๋ยวพี่พาน้องนะครับหาโดยการใช้แอป auto นะฮะโอเคเนาะ แอปที่พี่แนะนำนะครับผมมีชื่อว่าคลิกผู้ช่วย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 นะฮะนี่ตัวนี้นะครับผมสามารถโหลดได้ใน Play Store นะพี่ไม่แน่ใจนะครับว่าทางฝั่ง iOS อ่ะมีหรือเปล่านะครับเมื่อติดตั้งมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากันว่าพี่พีตั้งค่ายังไงนะครับ อันนี้นะครับผมหน้าตาของไอคอนแอปจะเป็นอย่างนี้นะเปิดแอปขึ้นมาจากนั้นนะครับให้คลิกคำว่าเริ่มต้นบริการโอเคเขาจะบอกให้เราไปชมวิดีโอเนาะ เราไม่ชมเรากดยกเลิกไป เมื่อเด้งขึ้นมาหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับให้เราย้อนกลับเข้าไปในเกม โอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยเรามาอยู่ที่หน้า Artifact แบบนี้นะครับ ในการคลิกหน้า Artifact แบบนี้มันจะมีอยู่3จุดใช่ป่ะจุดแรกก็คือจุดการที่เราเปิดนะครับเปิด Artifact แบบนี้จุดที่2ก็คือการแตะ Artifact อันที่3ก็คือการกด discard นะฮะมาเริ่มกันนะครับ ก่อนอื่นเราปิดหน้าจอนี้ไปก่อนเนาะเอาเป็นหน้าจอปกติแบบนี้นะครับแล้วกดเครื่องหมายบวกนะ3ครั้งนะครับก็คือ3จุด จุดที่1เราจะลากไปไว้ตรงนี้นะครับตรงกระเป๋านะแต่เราตั้งค่าก่อนตั้งค่าก่อนนะครับแต่อันที่1เราก็ตั้งค่าไว้ที่ 3,000 นะครับผม 3,000 ก็คือ3วินาที ประมาณนี้นะครับกดเสร็จสิ้นไปอันที่2นะครับพี่จะตั้งค่าไว้ที่ 1,500 นะครับ 1,500 โอเคเสร็จสิ้นไปอันที่3ตั้งค่าไว้ที่ 65,000 แล้วกัน 62,000 พอน้อง62,000 พอ ก็ประมาณ62วินาทีนะครับคือระยะเวลาที่ Artifact จะกลับมาเกิดอีกครั้งนั่นเอง แบบนี้นะครับแล้วเราก็จะลากไปให้มันตรงตำแหน่งนะฮะเดี๋ยวเปิดดูก่อน เปิดตำแหน่งแล้วก็ตรงนี้นะฮะตรง Artifact อันที่3ก็ตรง Discard ปิดไปก่อนแล้วก็อันนี้เปิดไปตรง กระเป๋านะครับแบบนี้นะจากนั้นนะครับผมให้เรากดเครื่องหมาย save ตรงนี้นะ นี่นะครับครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ต้องมาตั้งค่าอีกไงเราก็ตั้งชื่อไว้เลยนะตั้งชื่อไว้แล้วกด save นะครับ พอครั้งถัดมาเนี่ยเราเปิดแอปขึ้นมาเรากดเล่นได้เลยนะครับงงไหมไม่งงเนาะ
Okay.
ลองดูนะครับกดเล่นเลยปุ๊บมันจะขึ้นมาถามแบบนี้นะครับคือการว่าจะให้เขาเริ่มจากจุดไหนก่อนนะฮะเริ่มเลย เปิดขึ้นมาแต่อันนี้2อันนี้มือพี่ไม่ได้แตะหน้าจอนะ โอเคครับผมเสร็จไปแล้ว1ดอก เราก็รอนะครับผมคืออันนี้นะครับพี่แนะนำว่าประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า40นาทีนะครับเดินมาดูสักครั้งหนึ่งนะ อย่าแบบว่าหายไปเป็นคืนนะครับไม่ใช่ว่าฟาร์มไว้แล้วก็นอนกลางคืนอ่ะ ตื่นขึ้นมานี่คือเจ๊จ๋าตายนะครับเพราะว่ายังไงตัวละครเราก็ยังหิวอยู่ดีนะครับ อันนี้คือมือพี่ไม่ได้แตะหน้าจอเลยนะครับผมรอมันเกิดอีกทีนึงจะประมาณ1นาทีนิดๆอ่ะ โอเคเกิดมาแล้วเอาดิ เอาดิอันนี้หน้าจออันนี้คือมือพี่ไม่ได้แตะหน้าจอเลยนะครับผมมันคลิกของมันเองนะอันนี้นะครับคือวันนี้มาแค่แนะนำแอปนี้แหละโอเคเนาะ อ่ะเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะครับผมพี่อยากจะบอกน้องว่ายังไงซะก็อยากให้น้องนะครับสักแบบว่าเดือนละ150อ่ะซึ่งมันก็ดีมากแล้วนะ วันละ5 บาทเองนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราแบบว่าเติมเกมตู้อ่ะหยอดตู้เล่นเกมตามห้างใช่ป่ะวันละ40 50เรายังเล่นได้เนาะอันนี้เฉลี่ยวันละ5 บาทนะครับพี่เชื่อว่าน้องเก็บได้อยู่แล้วเนาะเผื่อจะมีแมปใหม่เข้ามานะครับมีสัตว์ใหม่เข้ามานะครับเนาะ วันนี้มากันสั้นๆนะครับผมก็หวังว่าน้องจะเล่นเกมได้สนุกขึ้นนะครับแล้วก็อย่าตัดพ้ออีกว่า patch นี้หาแอมเบอร์ยากนะครับจริงๆแล้วหาง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำเห็นปะ โอเคเราพบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ